สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง 10 ข้อที่ควรเลี่ยง หากต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ฟังทุกท่านครับ ในโลกของการทำธุรกิจ ผู้ที่ไม่ประสบความสำเร็จ มักจะมาจากปัญหาหลักๆ 10 ข้อดังต่อไปนี้ครับ 1. ไม่รู้จักหน้าที่ของตนเอง 2. ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน 3. ไม่มีแผนงานที่แน่นอน 4. ไม่มีความมุ่งมั่นอย่างจริงจัง 5. ไม่มีความเข้มแข็งมานะอดทน 6. ไม่มีระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด 7. ไม่รู้จักบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ 8. ไม่ยอมเรียนรู้ ไม่ยอมรับการพัฒนาตนเอง 9. ไม่รู้จักเอาชนะจิตใจของตน 10. ไม่ทุ่มเทในการทำงานอย่างเต็มที่ นี่คือ 10 ประการที่เห็นได้เด่นชัด แน่นอนหากมีไม่ประสบความสำเร็จแน่ครับในการประกอบธุรกิจรวมถึงการดำเนินชีวิตด้วย แนวทางแก้ไขนะครับมีคำแนะนำนั่นก็คือให้ตรวจสอบตนเอง เป็นการวิเคราะห์ เป็นการสวดเป็นการทบทวนนะครับ เมื่อตรวจสอบตนเองเสร็จก็ต้องทบทวนตัวเอง ประเมินตนเอง วิเคราะห์ตนเอง การที่เราใช้หลักการ SWOT ไม่ว่าจะเป็นจุดแข็งของเราคือ จุดอ่อนของเราคือ โอกาสในวิชาชีพเราคือ อุปสรรคปัจจุบันของเราคือ การที่เราหมั่นมีการวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นเดือนละครั้งนะฮะในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์นั้น ต้องมาคิดมาค้นหาให้ได้ มูลเหตุก็เพราะว่า ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ไม่มีคำว่าช้าเกินไปที่จะฝึกฝน ไม่มีคำว่าแก่เกินไปที่จะอดทน ความสำเร็จจะเปี่ยมล้นหากเราทนและทุ่มเท ผู้ฟังทุกท่านครับ ทุกเส้นทางออกของชีวิตมีเสมอขอเพียงเรามีสติ มีสมาธิ มีปัญญา มีองค์ความรู้สำคัญที่สุด มีครูมีโค้ชครับ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่ WLDC สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีทุกท่านครับ